สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี Channel เกมแนวอนิเมะแนวแฟนตาซีแล้วก็เกมแนว Open World นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเกมมือถือมารีวิวนะครับ เป็นเกมมือถือแนว MMORPG ที่เพิ่งเปิดใหม่วันนี้เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ กับเกม Moonlight Sculpture ประติมากรแสงจันทร์นะครับผมอ่าตอนนี้เปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ global แล้วนะครับเซิร์ฟเวอร์นะครับมีให้เลือก สี่ เซิร์ฟเวอร์ด้วยกันนะครับ ตอนนี้นี่คือผู้เล่นแบบเข้ามากันอย่างหนาแน่นเลยนะครับ เซิร์ฟหนึ่งนี่เกือบเต็มแล้วอ่ะแต่ว่าเท่าที่ผมทราบข่าวมานะครับ ก็จะมีเซิร์ฟคนไทยเนี่ยจะไปลงกันที่เซิร์ฟสี่นะครับ ดูจากในกลุ่มข้อมูลนะ แต่เดี๋ยวเราไปลองที่เซิร์ฟหนึ่งกันก่อน Tap the screen to start เลย พอเข้าเกมมาแล้วนะครับ เราจะสามารถเลือกสร้างตัวละครได้นะครับ โดยมีอาชีพ Warrior นะครับ เป็นนักดาบที่มีพลังโจมตีค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ต่อมาจะเป็น Mage นะครับ ตัวนี้ก็ตัวบางนิดนึงนะครับ แต่ว่าสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะนะครับใครที่เป็นสายล่าบอสนี่ต้องเล่น Mage เลยนะครับ ส่วน Archer เนี่ยช่วงแรกนะครับจะมีค่าความไว แล้วก็การเก็บเลเวลเนี่ยเขาจะเก็บได้ค่อนข้างดีในช่วงต้นนะครับ แต่ว่าช่วงหลังๆก็ค่อนข้างจะต้องใช้อุปกรณ์ดีๆนิดหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเพศได้ด้วยนะ ผู้ชายผู้หญิงนะครับอ่าไม่ล็อกนะ แล้วก็ Paladin นะครับ ตัวนี้ก็คล้ายๆจะเป็นเหมือนตัวกึ่งกึ่งแท้งกึ่งกึ่งสามารถ heal ได้ด้วยนะครับอ่าประมาณนั้นนะ ตัวเกมยังเป็นข้อมูลภาษาอังกฤษนะครับ นี่เดี๋ยวเรากดดู skill คร่าวๆดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น physical damage นะครับ มีสติดสถานะนะของนักดาบนะ มี stun ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนของนักเวทเนี่ยก็จะเป็นเวทอยู่แล้วนะครับ ส่วนนักธนูเนี่ยก็จะมีเหมือนจะมีสัตว์ด้วยนะเพชร พี วี พี นะครับ ตรงนี้ทำ damage ได้ค่อนข้างดี แล้วก็ยิงไกลมันได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะครับ ส่วน Paladin เนี่ยก็จะเป็น heal นะครับ แล้วก็สามารถทำ damage ได้ในตัวนะ ผมว่ากลางๆนะตัวเนี้ยเป็นแทงไปด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอาชีพสาย Alchemist นะครับ Alchemist จะเป็นตัวปายาปาขวด น่าจะประมาณนั้นนะ แล้วก็มีอาชีพสุดท้ายครับ Choose Later คือยังไม่เลือกนะครับ น่าจะเป็นเหมือนอาชีพลับอะไรสักอย่าง ส่วนจะไปรับยังไงต้องมาลองเล่นดูนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็น เป็นอะไรดี Paladin หรือว่าจะเป็น Archer ดี มี heal ด้วยอ่ะน่าจะเป็นที่ต้องการของเพื่อนๆในในปาร์ตี้นะครับ อย่างน้อยก็มี heal ใช่ไหม โอเค เลือกตัวนี้แหละ Paladin อ่าสามารถแต่งหน้าตาได้นะครับ ใครที่กำลังหาเกม เอ็ม เอ็ม โอ เล่นในช่วง เอ่อ เลื่อนวันเปิดเทอมไปนะครับ ก็มาโหลดเล่นได้นะ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับ เอาหน้าตาประมาณไหนดี โอ้ย โอ้ย มันมีลูกตาเยอะมากอะ่ะ ซื้อเลือกไม่ถูก ตาสีสีน้ำเงินแล้วกัน โอ้ มันดูแบ๊วไป เอาสีแดงเนี่ยแหละ โอเค นะ แล้วก็ทรงผม เลือกทรงผมได้ อ่า ตัวนี้ดีไหม ผมสีเหลือง ธรรมดาไป สีบลูบลูหน่อย อ่า ทำไปทำมาหน้าเหมือนโจชัวธาตุน้ำ ไป ใส่ character name นะครับ press press create โอเค อันนี้ก็จะเป็นของรางวัล Golden Bonanza Event นะครับ อืม มีอะไรไม่รู้เต็มเลย ปึ๊บ มีขาย Starter Pack ด้วยนะ เริ่มต้นนะครับ อ่า ตัวเกมจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยว ผมขอตั้งปุ่มแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ น่าจะเป็น โอ้ เกมมีตัวระบบเวลาด้วยนะ ช่วงกลางคืนนะครับ ความเงียบนี่เข้าครอบงำ เสียงซาวเพลงหายไปหมดเลย อ่า เราสามารถกดทำ quest ได้ ตรงนี้นะครับ auto quest ปึ๊บ ปึ๊บ ไปเลย แล้วก็เขาจะให้อุปกรณ์เรามานะครับ เพื่อเอาไปใช้ในการฝึก นี่ ฝึกเป็น Paladin อ่า ใส่อาวุธเรียบร้อย ทำไม Paladin ใช้กระบอง <laughs> อันนี้คือตัวเอกของเรื่องใช่ไหมวีด หน้าเหมือนในอนิเมะเมื่อกี้เลย มาแล้วมาแล้ว อ้าว ยังไม่ได้เหรอ โอ้ มีการเอาอะไรมาใส่อะ potion ใส่ไปในช่องตรงนี้นะครับ ปั๊บ กดใช้งานได้ ดื่ม potion แล้วก็จะได้ buff ตรงนี้ ฝับ อันนี้คือ buff ที่เรามี เอ ที เค บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ ไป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  ไปทำ quest ต่อ กดยังไงเนี่ย ให้ไปตี อ่า quest มันก็จะบอกอยู่นะ อันนี้ไม่ได้ auto นะครับ นี่เขาจะบอกว่าเราต้องไปตีนะครับ ตี เฮ้ย กดจิ้มเพื่อตี ตีหุ่นไล่กา เอา quest ขึ้นมาโชว์ได้ไหม มันมองไม่เห็น อ๋อ ตีไปเรื่อยๆ กดจิ้มทีเดียวแล้วก็ตีได้เลยนะครับ แล้วทีนี้ก็มาคุยเพื่อรับรางวัล จริงๆถ้าเราฟาร์มต่อได้ไหม น่าจะได้นะ ปรื๊ดอ่า โอเคตอนนี้เข้ามาในเมืองแล้วนะครับ โอ้ เจอมีแต่เรื่องราวเนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะในช่วงต้น ไป ไปหาเกรน แล้วก็รับรางวัล เกรนนี้เป็นเซริกเหมือนเราเหรอ โอเค ก็จะหนักไปทางเนื้อเรื่องนี้เยอะนิดนึงนะครับเกมนี้ ปึ๊บแล้วก็การทำ quest เนาะ อ่ะพูดคุยกับเอเลนาเอเลนาจะเป็นคนขายของนะครับอันนี้ก็จะเป็น tutorial เกี่ยวกับการ แนะนำข้อมูลต่างๆแล้วก็พวกร้านขายของตัวละครละครอะไรพวกนี้เนาะทีนี้ก็ไปหาฟรานซิสต่อ อ้าวกดตรงนี้ก่อนเพื่อรับ ของรางวัลใช่ไหม ทรูฟี่ ปึ๊บเรียบร้อย ทีนี้ก็ไปหาฟรานซิสต่อ เรียบร้อยทำ quest ต่อนะครับ อ่าต่อไปเราจะได้ไปล่ากระต่ายกันแล้วไปยิงกระต่ายดีกว่า ไปออกนอกเมืองเพื่อให้เพื่อไปล่ากระต่ายห้าตัวนะครับ โอ้เกมมีระบบ safe zone ด้วยนะ น่าจะมีการดัก พี วี พี ระหว่างทางกันนะโอ้ฉาก ฉากสวยมากนะฉากในเกมนะครับ โอ้โหกระต่ายมันอยู่ในพงอย่างนี้มองแทบไม่เห็นเลยนะครับนี่ อ๋อดีที่ระบบ auto มันตีให้เรานะไม่งั้นผมมาเดินหากระต่ายนี่ปวดหัวโอ้ได้รับของด้วยใส่เลย อุ๊ยเจ๋งอ่ะ นี่ใครที่ชอบแบบเดินตีมอนนะครับเก็บเลเวลอะไรแบบนี้นะ อ่าเกมนี้นี่ เอ็ม เอ็ม โอ แบบนี้แนะนำเลยนะครับโหลดมาเล่นโดยด่วนอ่าถ้าจะหากวนคนไทยที่เล่นด้วยกันนะครับ เอส สี่ นะครับเห็นกันว่าเซิร์ฟสี่เนี่ยคนไทยไปเยอะเนาะ โอเค ตอนนี้เราตีกระต่ายจนครบแล้วอะจริงๆแล้วคือเนี่ยเรา auto ไว้ให้มันฟาร์มสักพักหนึ่งก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ ฟาร์มเงินฟาร์มพวกอุปกรณ์อุปกรณ์ monster ตรงนี้มันก็ง่ายเนาะ มีของเขิงให้เราได้เยอะเลย ไป แต่ว่าเดี๋ยวเราไปทำ quest ดีกว่า โอ้มีคนเล่นอาชีพธนูด้วย อาชีพธนูมันก็จะได้เปรียบเหมือนคล้ายๆ Ragnarok นะครับ คือยิงไกลกว่าเนาะ ตึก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 เข้าเมืองมาแล้ว นี่กดคุยเลย โอ้ ได้ของรางวัลเพียบเลย ตัวนี้คือ Innkeeper อ่ะ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเก็บของนะครับ เป็นโรงแรมสำหรับเก็บของ ทีนี้เขาให้เรา tap ที่ Auto Combat Status นะครับ นี่มีเปิด Status พี วี พี ได้ด้วยนะ ใครเปิดไว้นี่โดนหวดไม่รู้ด้วยล่ะ อ่า นี่เกี่ยวกับการ Set Auto Play นะครับ เราสามารถตั้งค่าการตี monster นะครับ นี่ศัตรูที่เข้ามาโจมตีเราสามารถกดเก็บ item ได้นะครับ เก็บ quest เองได้ เก็บ material หรือว่า Attack ตัวละครผู้อื่นก็ได้นะ นะครับโห ถ้าเจอแบบสายวานโหดๆมาเดินไล่กวาดตอนที่เราเปิด auto ไว้นี้ เรียบร้อยเหมือนกันนะเกมนี้ โอเค อ่ะ ไปทำ quest กันต่อ ทีนี้ไปล่า Hedgehog นะครับ Hedgehog นี่ก็เป็นเหมือนจะเป็นหมูป่า หมูป่าห้าตัว มันมันจะคล้ายๆเม่นหรือหมูป่าเหมือนเม่นมากกว่าเนอะเออเป็นเม่นนะครับโอ้มีหีบอะไรไม่รู้ด้วย ของเพียบเลย เปิดกระเป๋าดูสิ นี่มีข้าวของมาเพียบเลยนะครับ มีอาหารด้วยเกมนี้ น่าจะมีระบบทำอาหารในเกมด้วยนะครับ แล้วก็ระบบการ craft ของอะไรต่างๆเนี่ย เพราะว่าดูจากพวกข้าวของอุปกรณ์ที่เราได้รับมานะครับโอ้ยหมูป่า หมูป่ามันดุนะเนี่ย โอเค ตบ ตบหมูป่าฮึบมาเลเวลห้าแล้วไป เราไปส่ง quest ต่อเรียบร้อยนะครับ อ่ะ ไปไหนเนี่ย ไปที่ Major Location อ่า สามารถกดดู Location แล้วก็กดดูในแผนที่ได้นะครับว่ามี monster แล้วก็มีอะไร drop บ้างนะครับ ไอทง item นะ โอ้ ค่อนข้างดีนะครับ เสียดายที่มันไม่มีภาษาไทยเนอะ ถ้ามีภาษาไทยรับรองว่าคนเล่นเยอะกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ แต่นี่ก็คนแน่นแล้วนะ นะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่าสำหรับรีวิวเกม MMORPG Moonlight Sculpture นะครับ ก็เอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือว่าอยากลองเล่นนะ โหลดได้ใน Play Store เลยนะครับตอนนี้นะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ รบกวนช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วไอ้ตัวนี้มันมาเดินตามผมทำไมเนี่ย <laughs> นะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ